สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ในที่สุดเขาก็มาตื้อจนได้ครับ อาหารจานเดียวฮะ
ทำอะไรไว้อะ
ไม่รู้อะ <laughs> อาหารจานเดียวนะคนนี้ เขาเรียกว่า ทำงานทั้งวันจานเดียว จบ เอฟดังซิ่งครับ หรือว่าเมืองไทยอะไรไหมเฮ้ยเมืองไทยอะไรนะ ที่เด็ดเมืองไทยวะโอ้ เข้าไปดูได้นะ ที่เด็ดเมืองไทยหรือว่าตำนาน จากเอ็กดัมซิ่งครับ โอ้ ทำทางให้เทเลอร์ครับ ผู้ชำนาญการแล้วล่ะ ถ้ามาจากไหนแบบ มาจากถ่ายคลิปก็มากินข้าวกับเราได้ครับ แลกด้วยการให้ดันดินสัก1 ชั่วโมงก็ได้กินข้าวเปล่าแล้ว แล้วก็อีก1 ชั่วโมงก็เป็นกลับครับ <laughs> L5018 ครับ ขับโดย X ดัมซิ่ง สุดยอด สุดยอดปลาทูไทยครับ ปลาทูไทยนี่มันสุดยอดหรือเปล่า <laughs> อันนี้มาหลายสำนักแล้วครับ มาจากพิจิตร อยู่พิจิตรเป็นแรมเดือนครับ หลายเดือนเลยแหละอยู่กับคุณโคก ตอนนี้ก็มาอยู่กับเราครับ แต่เราไม่จ้างนะ เราให้อาหารจานเดียวครับ <laughs> เขาบอกว่าผมไม่ต้องการค่าแรงขอให้ผมมา ทำงานเล็กๆน้อยๆผมอยู่ได้ทั้งวันครับจานเดียว ลอกนา10 ไร่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ น่วมๆแล้ว <laughs> ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ดินค่อนข้างจะสวยครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเอกต่อเลยครับ โอ้ รุนแรงนะวะ แรงๆแต่ก็ฝีมือนะ ฝีมือใช้ได้ครับ ฝีมือสุดยอด แต่กินข้าวโคตรเปลืองเลยครับ ถ้าให้กินก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องเบิ้ลครับ ข้าวก็ต้องเบิ้ล เราก็ต้องใช้งานหนักๆหน่อย โอเคยัง สุดยอดไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินข้าวฟรีเด้อ
สามถ้วย
โอ้โห ครับ
สามถ้วย สามถ้วย
สามถ้วยนะ
หมดแล้ว
แค่นี้ป่ะ ลงได้ป่ะ โอเค โอ้ย มันสุดยอดแต่ว่า เฮ้ย เอ็ก เขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยมาจากโรงงานมันจะมีตัวเนี้ย ตอนเราไอ้นี่เราซื้อมาเองทำหักบ่
มันมี อันนี้อันเก่า
อันใหม่มีไหม
มี
เหรอ ไหนเขาบอกว่าไม่มีว่ะ
มี
FC ว่าไม่มีเลย
สามขวดปะ
<laughs> สามขวด อ๋อ ว่าอันใหม่มีใช่ไหม
มี
โอเค นึกว่าเขาบอกว่าอันเก่าไม่มีเหรอ
มี อันเก่า อันนี้อันเก่า
ใช่ใช่ อันนี้อันเก่า อันใหม่มีใช่ไหม
มี สามขวดปะ
เออ ไม่เอา ไม่เอา
เอาเดี๋ยว
ใครบอกว่าไม่มีวะ FC คนไหนบอกว่าไม่มี ให้แกะของเก่าเนี่ยใส่ของใหม่ แต่มีใช่ไหม
มี
โอเค
ก็บอกว่าสามขวดยังไว้ เดี๋ยวแกะให้ดูอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องแกะแล้ว ใส่ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอาเทรลเลอร์ แซม เอาเทรลเลอร์ไป เอาเทรลเลอร์มา ฮะ โอเค
เย็นๆก็ได้ดอก
เย็นๆป่ะ
มานั่งคุยกันก่อนไหม
โอเค โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป
ให้อภัยแล้ว